สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางกับแอดจอยด้วยเนาะจ้า สวัสดีทั้ง FC ใหม่ FC เก่าเนาะจ้าขอบคุณทุกการรับชมจ้า ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์เนาะจ้าขอบคุณพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่ คอมเมนต์แล้วก็ให้กำลังใจกับแอดจอยเนาะจ้ามาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาวันจันทร์วันที่ 14 เดือน 8จ้า2566 มาพบกับแนวทางของแอดจอยพารวยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้า สำหรับผลของวันที่ 11 วันศุกร์ที่ผ่านมาจ้านะสิไปรับชมของวันจันทร์ก็ต้องมาเบิ่งผลสรุปของวันที่ 11 งวดที่ผ่านมาก่อนเนาะจ้าว่าให้เข้าตัวใดแน่เนาะจ้า สิได้เข้าใจกันเนาะ สำหรับชุดเด่นให้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่ 1 กับ 4 ผลจะ6ตัวออก 9 9 8 7 1 5สำหรับ 2 ตัวล่างชุด 6 ตัวก็คือ99เนาะจ้าแนวทางของเฮาบ่มีเนาะ99ผ่านไปจ้ะสำหรับล่างชุด 4 ตัวออก 8 7 8 7 ของเฮากะ ผ่านไปเนาะจ้าสำหรับบน 7 1 5 1 5แนวทางของเฮาเข้ากันไปตรงๆมาตัวเน้นเต็มเต็มตรงตรงๆจ้ะ15 เด่น 1 วิ่งรูด 1 มาจ้า สำหรับสุด 3 ตัวถือว่าพลาดไปแต้มเดียวเนาะจ้า แอดจอยจับให้1 4 7โอ้โห เข้ามา7 1 5 4 กับ5เนาะจะพลาดไปแต้มเดียวเนาะน่าเสียดายเนาะจ้า สำหรับผลสรุปหวยลาวพัฒนาของวันที่ 11 ยินดีกับคนที่ตามยินดีกับ FC ที่ตามเนาะจ้าสำหรับลาวพัฒนาของเฮาถือว่าเข้ากันได้แบบต่อเนื่องเนาะจ้าช่วงนี้เนาะหลายวันติดแล้วเนาะจ้าถ้าบ่เข้าใจมองได้ก็สามารถรับชมย้อนหลังได้เลยเนาะจ้าตามกันต่อลุ้นกันต่อกับลาวพัฒนาของวันที่ 14 วันจันทร์จ้ามื้อนี้แนวทางสีมาให้ตามสูตรหรือบ่อันนี้ก็ต้อง รอลุ้นไปด้วยกันเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านจ้าแนวทางตัวเลขทุกตัวมีเข้ามีหลุดเนาะจ้าผิดพลาดประการใดอันนี้แอดจอยต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะจ้า สำหรับมื้อนี้ให้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่ 1 กับ 2จ้า มื้อนี้ยังคำนวณได้เด่น 1 อยู่เนาะเอาตามสูตรเนาะจ้า1 กับ 2 วิ่งรูดจ้า เด่น 1 วิ่งรูด 1 จับคู่ 1 2 1 3 1 4 1 5 1 6สำหรับเด่น 2 วิ่งรูด 2 จับคู่ 2 3 2 4 2 5 26 27จ้ะ สำหรับ14อ๋อสำหรับ12เนาะ12 21ตัวเดียวกันเนาะจ้า มักตัวใดชอบตัวใดนำไปเป็นแนวทางกับกลับด้วยเนาะจ้าสำหรับชุดการจับใหายอยู่ที่89 80 81 3ตัวจ้า281 214 127 125สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า มักตัวใดชอบตัวใดนำไปเป็นแนวทางด้วยเนาะนำไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้าบางเถื่อบางครั้งก็อาจสิบ่ได้มาตัวที่แอดจอยเน้นให้เนาะจ้า สำหรับ3ตัวเน้นอยู่ที่215กับ281สำหรับสูตรกันเน้นอยู่ที่80 27 26สำหรับเด่น1วิ่งรูด1 1 3 1 5 1 6นี่เคยออกแล้วเนาะแอดจอยเน้นอายุที่14กับ12ละกันจ้า อ่ะ สำหรับลาวมื้อนี้กะ ประมาณนี้ตามนี้เนาะจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าแนวทางของเฮานี่ถือว่า มาได้แบบต่อเนื่องแล้วเนาะจ้ามื้อนี้สิมาให้ตามสูตรหรือบ่ก็ต้องรอลุ้นไปด้วยกันเนาะจ้าเข้ามาแล้วฝากพี่น้อง FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดจอยด้วยเนาะจ้าเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับแอดจอยวางแนวทางแล้วก็อยู่กับพี่น้อง FC ต่อไปแบบดนๆยาวๆจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า